สวัสดีค่ะ จิราพรทองป้อง ทนายความจากบริษัท Chaninat and Leeds จำกัด วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อคนไทยที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายไทย หากคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ต่างประเทศแล้วต้องการที่จะหย่าโดยไม่อยากเดินทางกลับมาประเทศไทย จะสามารถหย่าได้หรือไม่ เอ่อ จะขออธิบายคร่าวๆดังต่อไปนี้คือคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายไทย หากสามารถตกลงหย่ากันได้ สามารถจดทะเบียนหย่าได้ณสำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอต่างๆในประเทศไทย โดยคู่สมรสทั้งสองฝ่ายต้องไปปรากฏตัวต่อหน้านายทะเบียนพร้อมกัน กรณีที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ต่างประเทศ แล้วคู่สมรสที่อยู่ต่างประเทศไม่ต้องการที่จะเดินทางมาจดทะเบียนหย่าที่ประเทศไทย สามารถหย่าได้สองวิธีคือ วิธีแรก การจดทะเบียนหย่าต่างสำนักทะเบียน โดยคู่สมรสที่อยู่ในประเทศไทย เป็นผู้ยื่นคำร้องขอจดทะเบียนหย่าต่างสำนักทะเบียน ณ สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอที่ประเทศไทย แล้วส่งเรื่องไปยังกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อดำเนินการส่งเรื่องต่อไปยังสถานทูตไทย ณ ประเทศที่คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งพำนักอยู่ แต่วิธีการนี้จะเป็นวิธีที่ใช้เวลานานและยุ่งยาก และอาจจะยุ่งยากสำหรับบางสำนักงานเขต หรือที่ว่าการอำเภอหรือสถานทูตที่ไม่เคยทำในวิธีและขั้นตอนนี้ วิธีที่สองคือการฟ้องหย่า โดยปกติการฟ้องหย่าต่อศาล หากคู่สมรสไม่สามารถตกลงคดีกันได้ คู่สมรสต้องเดินทางมาศาลอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่ปัจจุบันคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ศาลไทยมีการพัฒนาระบบการพิจารณาคดี หรือการสืบพยานออนไลน์ หรือทางอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้คู่ความไม่ต้องเดินทางมาศาลด้วยตนเอง รวมทั้งคู่ความที่อยู่ในต่างประเทศด้วย ก็ไม่ต้องเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อมาศาลด้วยตนเอง แต่สามารถที่จะขอสืบพยานออนไลน์ ผ่านทางสถานทูตไทย ณ สถานทูตไทยในต่างประเทศได้ ตอนนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ และไม่ต้องการที่จะเดินทางมาประเทศไทยเพื่อดำเนินการเรื่องหย่า ได้ดำเนินการเรื่องหย่าให้สะดวกขึ้น โดยวิธีการฟ้องหย่าต่อศาล ซึ่งสามารถแต่งตั้งทนายความหรือผู้รับมอบอำนาจในการดำเนินการฟ้องคดีหย่าต่อศาลไทยได้ และใช้วิธีการสืบพยานออนไลน์ หรือวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ผ่านทางสถานทูตในผ่านทางสถานทูตไทยในต่างประเทศ แต่ทั้งนี้รายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินการควรได้รับการปรึกษาจากทนายความในคดีหย่า ผู้ที่เคยดำเนินการในเรื่องนี้มาก่อน เพื่อให้ได้ข้อมูลและวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง สำหรับคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ